รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทนปีสอง เดินหน้าตามหาผู้แทนขวัญใจประชาชน เข้มข้นไปกับภารกิจ เกาะติดทุกปัญหาชาวบ้าน มาร่วมขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย เพื่อสร้างโอกาสใหม่ไปด้วยกัน กับหลากหลายมุมมองการเมือง จากผู้แทนมหาชนทุกทิศทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ครับเราจะตามดูภารกิจของสองสสคนเก่งจากสองพรรคการเมืองครับนั่นคือสสไผ่ลิกครับจังหวัดกำแพงเพชรเขตหนึ่งและก็สสกรวีปริศนานันทกุลครับจังหวัดอ่างทองเขตสองไปดูเส้นทางการเป็นผู้แทนของสสทั้งสองท่านเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสไผ่ลิกครับ
สวัสดีครับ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 
ครับผมวันนี้ขอแวะเยือนที่เขตหนึ่งของกำแพงเพชรนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมเขตหนึ่งกำแพงเพชรเนี่ยประกอบด้วยพื้นที่ตรงไหนบ้างวิถีชีวิตการทำหากินของพี่น้องในพื้นที่ทำอะไรครับสสครับ
เอ่อเขตหนึ่งกำแพงเพชรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะประกอบกับพื้นที่อำเภอเมือง
อืม ครับ
อำเภอเมืองเป็นหลักครับแล้วก็
อำเภอเมืองเป็นหลักเลย
แล้วก็มีอำเภอเดียวการทำมาหากินของชาวกำแพงเนี่ยต้องบอกว่า
อืม ใช่ ทำอะไรกันบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในเขตหนึ่งนะครับก็จะเป็นค้าขาย
ครับ อ่า
และที่เป็นหลักๆก็คือก็ยังเป็นเกษตรกร
ย้อนเส้นทางชีวิตสสไผ่ลิกหน่อยครอบครัวเป็นคนที่กำแพงเพชรไหมฮะ
เออพ่อเป็นคนที่กำแพงเพชรตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ
อืม ครับ
ครับคุณพ่อเป็นสสมาตั้งแต่ผมเกิดนะแล้วผมก็มารับต่อ
สานต่องานคุณพ่อ
ก็เราก็จะมาสานต่อแล้วก็ก่องานใหม่นะครับวันนี้ก็ทำเป็นแนวของเรา
ครับ อืม เวลาลงพื้นที่เนี่ยเสียงสะท้อนจากพี่น้องในพื้นที่ปัญหาต่างๆในพื้นที่ที่ต้องได้รับการแก้ไขอะไรเป็นปัญหาเยอะสุดที่สสไผ่ลงพื้นที่
คืออย่างที่บอกฮะว่ามันหลากหลายมากมันคือเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยความใกล้ชิดอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกเรื่องไหนเราทำได้เรื่องที่ทำให้ได้ก็มีครับ
ครับ อ่า สสไผ่มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาพื้นที่เขตหนึ่งของเราที่ทำมาแล้วก็ที่กำลังจะทำมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหก็ทำหลากหลายครับสมัยรุ่นพ่อเนี่ยก็จะอะไรแบบนึงนะครับของเราเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่พยายามคิดกรอบใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ๆเรื่องอะไรที่เราเห็นจากหลายๆที่เนี่ยเราก็เอามาทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับสมัยก่อนเนี่ยพ่นยุงเนี่ยไม่มีตัวผมเป็นสสเองเนี่ยตอนเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืมอืม อ๋อ อา ครับ
จะมาพ่นยุงยังเกิดปัญหาเลยนะก็พ่นมาสิบกว่าปีแล้วใช้พี่น้องอสมใช้พี่น้องเอ่อนายกคนไหนอะไรเงี้ยช่วยเหลือกัน
ครับ ด้วยความที่เป็น นักการเมืองรุ่นใหม่นะครับมุมมองรุ่นใหม่ก็มาพัฒนาในพื้นที่หลาย ๆ เรื่องนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่กับสสไผ่ลิกนะครับในพื้นที่เขตหนึ่งนะครับของกำแพงเพชรในหลาย ๆ กิจกรรมด้วยกันเดี๋ยวไปฟังปัญหาพี่น้องไปฟังโครงการต่างๆ ตามไปดูครับนะฮะกิจกรรมในพื้นที่เขตหนึ่งของสสไผ่ลิกว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมตามผมตามสสไผ่ไปเดี๋ยวตามไปครับ
บางทีก็ทะเลาะกันแย่งน้ำกัน พอฝายตัวนี้เข้ามานะคะ บอกได้เลยว่าเกษตรกรทั้งตำบลมีความสุข ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลย ตั้งแต่ชลประทาน ท่านนายก ท่านสจ ท่านสส ที่ทำให้คนในชุมชนตำบลลานดอกไม้ของเรานั้นมีความสุขค่ะ
ผมตามภารกิจสสไผ่ลิกครับลงพื้นที่มาที่ตำบลลานดอกไม้ครับข้างหลังเป็นแม่น้ำปิงนะครับอยู่ร่วมกับท่านผู้นำหลายท่านเลยนะครับเจ้าหน้าที่ชลประทานพี่น้องด้วยสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สสครับภารกิจจุดนี้คืออะไรครับเนี่ย
ที่พามาเนี่ยคือฝายหนองวัวดำผมลงหาเสียงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย
อืม ครับ
ได้มาคุย
ฮะ
ก็ได้บอกว่าเราต้องการฝายตัวเนี้ย
อ่า
เพื่อที่จะดันน้ำผมก็มีหน้าที่ที่จะเอาเรื่องนี้
อ่า ครับ
ไปไปบอกทางรัฐบาลไปบอกทางสภา
ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับได้มาเพราะตอนนั้นท่านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทางเราแล้วก็ทางทีมงานชลประทานหรือหลายๆอย่างที่รับมือทุกภาคส่วนเนี่ยวันนี้ปัญหาเรื่องน้ำแทบจะหมดไปแล้ว
ครับ นี่เรื่องใหญ่ อืม
วันนี้ดีหมดแล้ว
เป็นไงฮะเสียงสะท้อนมาทางนายกเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือประชาชนในตำบลลานดอกไม้เนี่ยนะครับ
อืม
และตำบลข้างเคียงครับ
ครับ
เวลาหน้าฝนก็น้ำก็ระบาดมาก็ไม่มีที่กำบัง
อืม
น้ำก็จะท่วมทั้งตำบลน่ะค่อนข้างสองสามหมู่บ้านเนี่ยพอได้ฝายอันนี้ครับ คือเหมือนว่าโอ้โหนั่นเลยชาวบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากได้หนี้สินจะได้ไม่ต้องพอกพูนกัน้
โอ
ได้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยครับท่าน
ประโยชน์เลย
ครับประโยชน์สูงสุดเลย
อ่าท่านสจเป็นยังไงบ้าง
ก็ในส่วนของผมก็
อืม
ตลอดเวลาก็ได้รับการประสานจากท่านนายกท่านกำนันนะครับทางผู้ใหญ่บ้านได้มาแก้ปัญหาคลองตรงเนี้ยก็ได้นำเครื่องจักรของอบจเนี่ยมาขุดลอกทุกปีครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเวลานั้นปุ๊บทรายมันจะตันมันเกินศักยภาพของผมกับท้องถิ่นที่จะทำได้ก็
ครับ
ประสานท่านสส
อ่า
แล้วก็ทราบว่ามันยากมากก็บอกสสช่วยพวกเราหน่อย
ครับ
ครับแล้วก็ได้โครงการนี้มา
โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับเนี่ยเราเริ่มยังไงฮะ
ครับ ทางชลประทาน
ครับ
พอได้ รับร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางผู้นำ
ครับผม จากพี่น้องเนี่ยนะอ่า ครับ ครับ
ชลประทานก็ได้จัดทำแผนเข้าศึกษาโครงการ ก็ได้งบประมาณในการก่อสร้างมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับเราจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
อ่า ในสัญญาตัวเนี้ยแล้วเสร็จปลายปีนี้ครับ
อ๋อ
พื้นที่ลานดอกไม้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จริงๆน้ำท่วมเกือบทุกปีก่อนหน้านี้
ฮะ อืม ครับ
น้ำท่วมทุกปีแต่ปรากฏว่าเราอยู่ติดน้ำแต่พื้นที่ไม่ได้ใช้น้ำครับซึ่งพอมีตรงนี้เขาก็จะได้ใช้น้ำลดภาระเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเหมือนท่านนายกแพทองธารบอกนะฮะแต่ก่อนเสียค่าไฟชาวบ้านเสียค่าไฟปีละเก้าล้านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปีหนึ่งเหลือค่าไฟล้านสองล้าน
อ๋อ ครับ อ๋อโอ้ประหยัดลงไปเยอะมากเลย
เยอะมากครับ
ท่านนายกเป็นไงประโยชน์ของฝายเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะคะ ก็
เออ
ชาวบ้านก็ได้วางแผนในการทำการเกษตรได้อีกด้วยค่ะ
ได้ทั้งปีเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะได้มีการวางแผนได้
ครับ
ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ต้องขอบคุณท่าน ทีมงานชลประทานทุกท่านครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการอะไรก็มาก็ก็ก็ขอบคุณฮะเรามีเรามีอย่างนี้ก็ศักยภาพเราก็ดีขึ้น
ครับ ครับ เดี๋ยวตามภารกิจสสไผ่ลิกไปในจุดต่อไปเดี๋ยวตามไปครับ
ที่สสเขาชอบบอกว่าต้องอยู่ในรัฐบาลก็พออยู่ในรัฐบาลเนี่ยเราก็มีปากมีเสียงเราสามารถจะแก้ไขปัญหาพ่อแม่พี่น้องทั้งแบบเร่งด่วน
ครับ
แล้วก็แบบในระยะยาว
ผมตามภารกิจสสไผ่ลิกครับอยู่บริเวณถนนพหลโยธินนะครับ จุดนี้อยู่ร่วมกับท่านผู้นำนะครับท้องที่ท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสดีคัรับสวัสดีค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 รับ
บ สวัสดีครับ สสไผ่ครับ ภารกิจจุดนี้คืออะไรครับเนี่ย
ก็จริงๆนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับเพราะว่า อันนี้ได้งบประมาณแล้วปีหกแปดซึ่งซึ่งกำลังจะเริ่มทำสมัยก่อนต้องบอกว่าพื้นถนนแย่ด้วย
อืม เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
แย่มากนะครับแล้วก็ได้นำปัญหาไปให้กับนายกเศรษฐา
ครับ
นะครับแล้วก็ขอว่าขอให้ขยายให้เหมือนถึงนครสวรรค์ได้ไหม
อืมฮะ
เหมือนเป็นหกเลนคุยกันจนได้รับการผลักดันมา
จะเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับเริ่มก่อสร้างก็จะ น่าจะหาตัวรับจ้างได้ประมาณต้นปี เริ่มก่อสร้างก็ประมาณเมษาครับ
ครับ อืมอีกไม่นานก็จะได้ใช้เส้น
ครับ
นี้กันเป็นหกเลนท่านนายกเป็นยังไงบ้างนะฮะถนนเส้นนี้ถ้าเสร็จเนี่ยประโยชน์กับพี่น้องในพื้นที่เป็นยังไงครับเนี่ย
ครับก็ประโยชน์มหาศาลครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับท่านสสไผ่นะครับนะฮะที่ได้ผลักดันนะครับแล้วฝากขอบคุณไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะฮะทุกทุกท่านเลยนะฮะที่มีส่วนช่วยผลักดันให้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็เป็นประโยชน์กับพื้นที่ท่านกำนันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้รับข่าวดี ในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
แออัดมากรถจะต้องระบายเข้าเส้นเส้นรองค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สสไผ่เองก็ให้ความสำคัญเพราะถนนหนทางยังไงก็จำเป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที่นึง
ครับ ครับ ผมตามภารกิจสสไผ่ลิกลงพื้นที่มาจุดหนึ่งนะครับสสครับ
ตอนนี้เป็นถนนสองเลนนะแต่ด้วยการเจริญเติบโตของเมืองเนี่ยท่าขุนรามเนี่ยเป็นเป็นอันหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ที่แถวเนี้ยเจริญขึ้นเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าถนนมันแออัดมากเราก็พยายามผลักดันให้
อืม
มีถนนสี่เลนขึ้นมาเพื่อความเจริญก็ต้องขอบคุณนะครับทุกอย่างได้พยายามผลักดัน
อืม นายกครับชุมชนโตขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ
ครับโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ฮะ <laughs> เศรษฐกิจก็ดีขึ้น
อ่าเจริญขึ้นครับ
ท่านสจเป็นยังไงบ้าง
ครับเป็นที่เจริญตั้งแต่ผมเป็นสจมาก็ยี่สิบปีนะครับ
ครับ
กว่าจะได้มาครับเมื่อท่านสสไผ่ที่ได้มาลงตำแหน่ง ขอบคุณท่านสสไผ่แล้วก็ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
ครับ
ทั้งแขวงการทางที่เราได้ของงบประมาณมา
สสครับเรื่องถนนหนทางเรื่องสาธารณูปโภคก็ดีในเขตหนึ่งของกำแพงเพชรก็ยังจะเป็นจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องแหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเราก็ดูทุกรูปแบบฮะรวมถึงนโยบายภาครัฐ
ครับ
นะครับแล้วก็สวัสดิการอะไรต่างๆก็ผลักดันมาอย่างที่บอกครับแล้วก็รวมถึงนโยบายต่างๆก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
อืม ครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะนึกอะไรไม่ออกก็บอกสสไผ่ได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับกำแพงเพชรเขตหนึ่งครับสสไผ่ลิกวันนี้เราลงพื้นที่กันหลายจุดเลยสส
ครับ ครับ ครับผมครับครับ
ฮะ
ก็ดีครับวันนี้ก็มีโอกาสจริงๆผมกับพี่ก็เจอกันตั้งแต่ผมเป็นสสสมัยแรก
ครับคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ก็สามสี่สมัยก็ดีใจครับที่ได้มาพูดคุยมาพบเจอกันอีกครับผม
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าภารกิจนั่นทั้งวันละครับนะในสภาก็มากในพื้นที่ก็เยอะอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเราเห็นว่าหลายๆพื้นที่ยังต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสสแต่ละท่านท่านก็ทำหน้าที่ของท่านนะฮะฟังเสียงพี่น้องประชาชนปัญหาต่างๆที่รับฟังก็ผลักดันผ่านกลไกของสภาไปนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีครับสสแชมป์กรวีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ขอแวะพื้นที่เขตสองอ่างทองนะครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอ่างทองครับ
ครับพื้นที่เขตสองของเราเนี่ยครอบคลุมอำเภออะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ก็จะมีอำเภอไชโยนะครับ ที่เราอยู่เนี่ยไชโยนะครับ
อืม ครับ
มีอำเภอโพธิ์ทอง
อ๋อ
แสวงหา แล้วก็สามโก้
อืม
พื้นที่ถือว่าค่อนข้างกว้างครับ สี่อำเภอ
ครับแล้วก็วิถีชีวิตการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ทำอะไรฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
อืม อ๋อ
ชาวนาจะเป็นส่วนใหญ่เลยทำนาเลยครับ
อืมทำนาใช่ไหม
โดยเฉพาะยิ่งในเขตพื้นที่ของผมเนี่ย
อืม
ทั้งทุกอำเภอนะครับทั้งสี่อำเภอเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพชาวนา
ครับ พูดถึงเส้นทางการเมืองของสสแชมป์กรวีบ้างเป็นครอบครัวการเมืองด้วย
ครับ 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 ก็เห็นคุณพ่อทำงานการเมืองมาตั้งแต่ผมเด็กๆว่าได้มีโอกาสได้ตามพ่อไป
อืม
ในเวลาที่พ่อไปลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้เห็นชาวบ้านเขามาหาพ่อเวลาที่เขาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นภาพที่เรียกว่าคุ้นตาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับ
ครับ ครับคุณพ่อสสหลายท่านรู้จักกันดีนะครับสสสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นสสหลายสมัยเป็น
ครับ
รัฐมนตรีมาก็หลายกระทรวงก็มีโอกาสได้เห็นการเมืองซึมซับการเมืองตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ลงสนามเลือกตั้งอาสารับใช้พี่น้องพื้นที่อ่างทองจริงๆเนี่ยปีไหนฮะ
ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สมัยที่สองก็ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มาสมัยนี้ครับ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับรับใช้พี่น้องในพื้นที่อ่างทองเขตสองเป็นสมัยที่สาม
ครับ สมัยที่สามครับ
สสแชมป์กรวีมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาพื้นที่เขตของเรายังไงบ้างครับ
เพราะก็ต้องยอมรับว่าคนเขาคาดหวังว่าเลือกผู้แทนไปแล้วเนี่ย เขาต้องมีผลงาน มีบทบาททั้งในสภา
อืม
มีบทบาทในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่และที่สำคัญก็คือต้องมาพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยให้ได้ด้วย
ครับ
ผมก็จะมีสำนักงาน ซึ่งสำนักงานเนี่ยก็จะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ในเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่น้องที่อยู่ตำบลไหนก็แล้วแต่นะครับมีเรื่องปัญหาเดือดร้อนเนี่ยก็เข้ามาล่าสุดเนี่ยก็เรื่องของโครงการ
อ๋อ ครับ อืม
เอ่อช่วยเหลือชาวนาไร่ละพัน
อาใช่ๆอันนี้ตอบโจทย์ใช่ไหมครับ
ซึ่งชาวนาในอ่างทองเนี่ยเรียกร้องกันมากว่าเฮ้ย อันนี้ตอบโจทย์เลยและเห็นชัดเลยว่าเวทีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคนที่เป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยไปช่วยกันพูดในสภาเนี่ยรัฐบาลเขาฟังก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่รับฟังนอกจากนั้นนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับ
ครับ อืมเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างวันนี้เดี๋ยวก็จะไปดูเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ
อา
ก็ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปหารือบ้างไปตั้งกระทู้ถามบ้าง
อืม อืม
มันก็นำมาซึ่งงบประมาณนำมาซึ่ง การแก้ไขปัญหาจากหน่วยงานของภาครัฐใช่
มีอะไรที่สสแชมป์กรวีอยากจะทำอีก
คือเราอยากจะพัฒนาในช่วง สองสาม ปีเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าเราจะพัฒนาเรื่องอ่างทองเนี่ยให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ อืม อืม
ที่สำคัญนะครับก็จะพยายามดึงกิจกรรมต่างๆเข้ามาจัดที่อ่างทองเพื่อปลุกกระแสเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการกีฬาเชื่อมโยงไปกับการท่องเที่ยวนะครับให้กับจังหวัดอ่างทองเนี่ยเปลี่ยนจากเมืองผ่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
ให้มันเป็นเมืองหลักทำให้คนเนี่ยเข้ามาแวะมาเที่ยวมาชิมมาช็อปมาใช้ในจังหวัดอ่างทองเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจมากระตุ้นเศรษฐกิจมากระตุ้นรายได้ให้กับคนในจังหวัดอ่างทองเพิ่มมากขึ้นครับ
อา ครับ ครับน่าสนใจครับอ่างทองเป็นจังหวัดเล็กๆก็จริงนะฮะนะครับแต่ก็มีเสน่ห์มีอะไรน่าสนใจหลายเรื่องนะครับวันนี้ผมจะลงพื้นที่กับสสแชมป์กรวีครับนะกับหลายๆภารกิจด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมตามผมตามสสแชมป์กรวีเดี๋ยวลงพื้นที่กันครับไปกันครับ
เพราะก็ต้องยอมรับว่าคนเขาคาดหวังว่าเลือกผู้แทนไปแล้วเนี่ยเขาต้องมีผลงานมีบทบาททั้งในสภามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่และที่สำคัญก็คือต้องมาพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยให้ได้ด้วย
อืม ครับ ครับลงมาอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทวราชนะฮะอยู่ที่อำเภอไชโยนะครับอยู่ร่วมกับท่านผอด้วยพี่น้องอสมด้วยนะ
ครับ ครับ
สวัสดีนะผอพี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอสมสาวๆทั้งนั้นเลย
ครับมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วสภารกิจจุดนี้คืออะไรครับเนี่ย
ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจกับพี่น้องชาวอสมนะครับแล้วก็มาพูดคุยถึงเรื่องของนโยบายของรัฐบาลโครงการอะไรต่างๆแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม
รับฟังปัญหาต่างๆความคิดเห็นจากอสม
ท่านผอครับกิจกรรมวันนี้
วันนี้เราก็มีจะเป็นการประชุมประจำเดือนของทุกเดือนนะคะเราได้อาศัยอสมในการช่วยดูแลจริงๆเลยเพราะว่าด้วยด้วยภารกิจหรือว่าจำนวนเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเรามีไม่พอที่จะออกไปดูแลประชาชน
ทำอะไรไหมฮะ อืม ครับ ครับ
ก็ต้องอาศัยอสม
อ่ะถามพี่น้องหน่อยโรคที่อยู่ในชุมชนเยอะมากที่สุดตอนนี้ที่เจอมีโรคอะไรบ้างครับ
ได้ครับ
เบาหวานความดันนะนี่แหละครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนก็อยู่ใกล้ชิดชุมชนนะสสนะนะครับดูแลพี่น้องในชุมชนมากนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องอสมเนี่ยนะครับเป็นจิตอาสาที่ต้องกราบน้ำใจงามๆเลย
ครับ ครับ ใช่ ก็ก็ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้กับอสมพวกเราทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับมีเรื่องใดที่ทางทีมงานท่านนายกตีพ่อสมศักดิ์ผมแล้วก็ลูกแบดนะครับให้การสนับสนุนอสมได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชัยโยใช่ไหมครับสสครับ
ใช่ครับโรงพยาบาลชัยโยครับ
แวะมาเยี่ยมพี่น้องอสมเหรอฮะ
ครับพี่น้องชาวอสมที่นี่เข้มแข็งนะครับแล้วก็จะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญเวลาที่ไปดูแลชาวบ้านไปดูแลลูกบ้านเนี่ยก็จะได้เอาข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้ไปบอกกับลูกบ้านได้
ครับก็มีโอกาสได้รับฟังปัญหาพี่น้องอสมนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับหมู่บ้านกับชุมชนนะฮะท่านสาธารณสุขอำเภอครับส่วนใหญ่เวลาประชุมประจำเดือนจะพูดคุยหารือกันเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องงานของประจำเดือนน่ะที่เราได้รับนโยบายจากทางจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมา
ครับ
ส่งต่อให้พี่น้องอสมในหมู่บ้านนะครับ เพื่อจะได้กระจายไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนของอำเภอไชโยนะครับ
อืม ครับ
ก็
อ๋อ
สิ่งที่ผมตั้งใจไว้ว่าอำเภอไชโยจะต้องมีสุขภาพประชาชนต้องมีสุขภาพดีทั่วถึงกันครับ
อืม
ก็อสมของเรานะคะ ห้าสิบเจ็ด คนเนี่ย
ครับ
ก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวมเป็นจิตอาสานะคะแล้วก็ท่านสสเนี่ยก็จะห่วงใย
อ๋อ ครับ อืม
อสมทุกท่านไม่ว่าอสมจะมีงานอะไรก็ท่านก็ให้เราประสานได้โดยตรง
ครับ อืม
ว่าเออในในชุมชนเราเนี่ยมีผู้เดือดร้อนอย่างเช่นต้องการรถหรือแพมเพิร์สอะไรเงี้ย
อ๋อ
ท่านก็จะประสานให้หน่วยงานเข้ามาดูแลตลอดค่ะ
ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดก็ได้ได้การทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องชาวอสมนะครับก็ได้อสมกลุ่มเหล่านี้นะครับในการประสานความช่วยเหลือเข้ามาแล้วเราก็มาดูแลคนจังหวัดอ่างทองด้วยกัน
ครับทุกวิกฤตก็เราฝ่ามาด้วยกันทุกครั้งนะครับ ผมตามสสแชมป์กรวีปริศนานันทกุลครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอไชโยนะครับ
ครับ อำเภอไชโยครับตรงนี้เป็นจุดที่ได้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องตรงนี้ไปเสร็จสิ้นนะครับก็คือเรื่องของเขื่อนป้องกันน้ำท่วมครับ
ครับ เขื่อนป้องกันน้ำท่วมนะ
ใช่ครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนเนี่ยน้ำท่วมประจำเลยที่เนี่ย
ใช่ครับคือเนื่องจากว่าในจังหวัดอ่างทองเนี่ยเรามีแม่น้ำใหญ่
อืม
สองสายนะครับก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ อืม
อีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำน้อยจุดที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจุดไหนที่ตลิ่งมันต่ำหน่อย
อ่า
ระดับน้ำที่ระบายจากเขื่อนเจ้าพระยามาสูงเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนให้ได้รับความเสียหายนะครับซึ่ง
อืม
ก็ค่อยๆทำไปทีละจุดทีละจุดนะครับ
อ่า
จากทั้งอำเภอไชโย อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอป่าโมก
อืม
ซึ่งเป็นสามอำเภอใหญ่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับ ก็ได้รับงบประมาณมา บางปีได้รับจากทางกรมโยธาธิการและผังเมือง
อืม
บางปีได้งบประมาณจากทางกรมชลประทานนะครับ
ครับ
ก็ค่อยๆทยอยทำไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยในภาพรวมของทั้งจังหวัดนะครับ
อา
จุดที่เป็นจุดเสี่ยง จุดที่เป็นจุดล่อแหลม จุดที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมเนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณมาเพื่อที่จะป้องกันปัญหาไปเกือบจะครบถ้วนแล้ว
อืม อืม ทำไปกี่จุดแล้วครับเขื่อนป้องกันน้ำท่วมตรงเนี้ย
โอ้ น่าจะหลายสิบจุดนะครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อ๋อเหรอ อืม
ที่ได้จัดสรรงบประมาณมาแก้ไขปัญหาที่อำเภอป่าโมกเนี่ยจะมีจุดใหญ่ก็คือตำบลโผงเพงนะครับ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่น่าจะเคยได้ยินชื่อ
รู้จักเคยได้ยินจำแม่น
นะครับ พอถึงเวลาหน้าน้ำท่วมนี่โผงเพงท่วมแล้วโผงเพงท่วมนะครับ
อา ใช่
ตอนนี้เนี่ยท่านสสภราดรเองก็ไปผลักดันนะครับ จนได้รับงบประมาณมาสร้างเขื่อน
อืม
จนเรียกว่าเป็นโผงเพงโมเดล
ครับ
นะครับ ที่จะป้องกันน้ำท่วมในระยะยาวได้เป็นอย่างดี
อืมหลังจากมีการสร้างเขื่อนเรียบร้อยหลาย
ครับ
ๆ จุดป้องกันน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
เสียงสะท้อนจากพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ อย่างน้ำท่วมใหญ่รอบที่ผ่านมาเนี่ยหลายจังหวัดน้ำท่วมนะครับ แต่ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ก็เป็นยุทธศาสตร์ในพื้นที่
ครับ
ของสสแชมป์กรวีนะครับที่พยายามทำแล้วก็แก้ปัญหาให้พี่น้อง
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของเขื่อนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เป็นปัญหามาตลอดตอนวันนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัญหาของพี่น้องนะครับ ก็ผ่านมาที่ผู้แทนนี่แหละครับ ผู้แทนก็รับฟังปัญหาพี่น้องนะครับนะก็นำไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
รวมไปถึงไปหารือเรื่องต่างๆในสภาก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เลยมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องผ่านการหารือผ่านการสะท้อนปัญหาทางสภาผู้แทนราษฎรครับ
นะ ครับ ครับ ก็เราลงพื้นที่กันหลายจุดนะครับสสแชมป์วันนี้นะ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวอสมนะครับแล้วก็ได้มาดูเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ
อ่า ครับ อ่า
เขื่อน แล้วก็มาดูเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ที่วัดชโยครับ
ครับก็เป็นหลายเรื่องนะครับที่สสซึ่งเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับวันนี้เข้ามาขับเคลื่อนเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะทำให้อ่างทองเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็ตั้งใจที่จะยกระดับนะครับคุณภาพชีวิต
ครับ
แล้วก็สร้างอ่างทองจากเมืองรองให้เป็นเมืองหลัก
อืม
แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดอ่างทองให้มากขึ้นครับ
ครับ น่าสนใจครับนี่คือพื้นที่เขตสองของจังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชมครับเส้นทางของผู้แทนแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับรายการเส้นทางผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อักษีครับพร้อมด้วยสสกรวีปริศนานันทกุลครับขอลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ